ต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาพม่าแบบ Aye Say Par นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนสระพื้นฐานกันเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ นั่นก็คือสระแอนั่นเองค่ะ เป็นสระตัวที่ห้าที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ ตัวสระแอเนี่ยมีรูปเขียนทั้งหมดสองรูป อันแรกก็เป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเขียนใหม่นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ หน้าตาแบบนี้นะ เป็นสระแอนะคะ เป็นพยัญชนะตัวยาแล้วก็มีอตัดอยู่ข้างบนนะคะ สองรูปนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ เขียนต่างกันแล้วห้ามใช้แทนกันด้วยนะคะ คือถ้าสมมติว่าตัวเนี้ยก็ความหมายหนึ่ง ตัวนี้ก็ความหมายหนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้แทนกันนะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าสระแอเนี่ยออกเสียงว่ายังไงนะคะ ตัวสระแอนะคะ ผันเสียงได้สามเสียงนะคะว่าแอะ แอ แอ อีกครั้งนะคะ แอะ แอ แอ อันนี้นะคะคือเสียงทั้งสามเสียงของสระแอนะคะ จะเห็นทุกคนจะเห็นนะคะว่าตัวเนี้ยตัวเสียงแอะนะคะ จะมีวิธีการเขียนอยู่สองแบบนะคะ ส่วนเสียงแอกับเสียงแอน่ะจะมีวิธีการเขียนอยู่แบบเดียวนะคะ ก็คือมันสามารถเขียนได้สองรูปออกเสียงเหมือนกันนะ แต่ห้ามใช้แทนกันนะคะ แล้วตัวกำกับเสียงของสระแอค่ะ จะไม่มีตัววิสนลมเป้าหรือจุดจุดสองจุดนะคะ จะไม่มีเสียงนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะเสียงหยักยาวจะใช้ตัวแอธรรมดาแทนนะคะ แล้วก็ตัวจุดด้านล่างนะคะ แบบนี้เนาะ ก็คือเป็นกำหนดเสียงตัดสั้นนะคะ เจอจุดเมื่อไหร่ออกเสียงตัดสั้นได้เลยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เคยเรียนเอกสารพม่ามา เอ่อ เดี๋ยวจะสลับที่การ การผันเสียงไว้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมมันอยู่คนละที่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสระแอพอผสมกับสระแล้วมันจะได้เสียงว่าอะไรนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือตัวปะนะคะ ปะนะคะ ออกเสียงเป็นแปะ แป แป อีกครั้งนะคะ แปะ แป แป ต่อไปค่ะ เป็นพยัญชนะตัวละนะคะ ออกเสียงว่า และ แล แล อีกครั้งหนึ่งนะคะ และ แล แล ส่วนพยัญชนะตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวยะนะคะ ออกเสียงว่า แยะ แย แย อีกครั้งนะคะ แยะ แย แย โอเคค่ะ เรามาดูความหมายกันนะคะ ความหมายคำแรกนะคะ ก็คือคำว่าแปค่ะ แปคำนี้นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าถั่ว เป็นคำเรียกถั่วแบบรวมๆทุกชนิดเลยนะคะ ก็คือเรียกว่าถั่วนะ เออ ขอโทษ เรียกว่าแปนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ คือคำนี้ โอ้ เอาใหม่นะ เขียนให้ใหม่ คือคำนี้ค่ะ แล แลคำนี้นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่านา นาที่เอาไว้ปลูกข้าวนั่นแหละค่ะ คือแล เรียกว่าแลนะคะ ต่อไปค่ะ คือคำว่าแล แลคำนี้นะคะ มีความหมาย เอ่อ เป็นกริยาค่ะ แปลว่าแลก หรือว่าเปลี่ยน แลกเงินน่ะ ก็ใช้คำนี้นะคะ จริงๆคำว่าแลเนี่ยมีความหมายหลายอย่างนะคะ แต่ว่าเราเดี๋ยวให้ความหมายที่ใช้บ่อยๆไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวความหมายที่มันหลากหลายอ่ะ มันใช้ในหลายบริบทนะ แล้วก็เราค่อยมาพูดกันอีกทีนึงนะคะ ต่อไป คำถัดไปที่มีความหมายนะคะ ก็คือคำว่าแยค่ะ แยเป็นคำนามค่ะ แปลว่าตำรวจ นี่นะคะ คือคำศัพท์ที่มีความหมายนะคะ เดี๋ยว เอ่อ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน ใน ในบางคำอ่ะ มันมีหลายความหมาย ทำไมบอกแค่บางความหมายนะคะ ก็คือเดียจะบอกแค่เป็นอันที่เป็นความหมายที่เป็นพื้นฐานก่อนนะคะ เพราะบางตัวมันต้องใช้แบบตัวอย่างประโยคหรือว่าบริบทมาอธิบายนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเข้าใจยากสำหรับคนที่เรียนระดับพื้นฐานนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวอื่นที่มันมีความหมายเนี่ย เดี๋ยวก็จะค่อยๆอธิบายไปเวลาเราพูดถึงในบริบทอื่นๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็สระตัวที่ห้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีสระตัวใหม่มาสอนให้ทุกคนได้เข้าใจภาษาพม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครติดตามใน YouTube ก็สามารถดูได้ใน YouTube นะคะ ส่วนที่คนที่ดูใน Facebook ก็ติดตามเราได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามเพจของเรานะคะ ตะดา